สวัสดีครับช่องแบ่งกันเก็บนะครับผมมาครับมาครับคลิปนี้นะครับผมแหมจริงๆแล้วองค์นี้ทีแรกๆเลยนะว่าจะว่าจะเก็บก่อนเนาะพอดีว่าแหมเริ่มจะโพเพแล้วก็เลยเอ้าไหนๆก็ไหนๆละมาลงก็ลง เอาครับโอเคครับพระองค์นี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนเดาไม่ถูกเดาไม่ถูกเลยครับว่าพระองค์นี้คือพระสมเด็จของที่ไหนถ้าดูแบบนี้นะนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนเดาไม่ถูกนะครับโอเค เดี๋ยวก่อนก่อนอื่นที่ผมจะลงรายละเอียดอะไรลงไปต้องขออนุญาตประชาสัมพันธ์ครับประชาสัมพันธ์นะครับผมบอกไว้หลายคลิปแล้วว่าต้องต้องจำเป็นต้องประชาสัมพันธ์นะครับผมนะครับ เผื่อคนไม่รู้หรือว่าคนยังไม่ได้ไม่ได้เข้ามาดูหรือว่ายังไม่รู้นะครับผมอ่ะโอเค อ่าประชาสัมพันธ์โดยว่าอืมทุกปีนะครับผมของเดือนธันวานะครับผมนะครับทางช่องแบ่งเก็บจะมีโปรโมชั่นนะครับทุกปีนะครับทุกปีเลยนะครับผม ประมาณเดือนธันวาไม่ใช่ประมาณอ่ะเดือนธันวาของทุกปีปีนี้ปีสองห้าหกหกนะครับผมโปรโมชั่นก็คือมีอยู่ว่า ลูกค้าทุกท่านที่เช่าพระเครื่องหรือซื้อนะครับผมจะได้ลดนะครับลูกค้าทั่วไปนะครับผมจะได้ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกรายการนะครับผมโดยอัตโนมัตินะครับ ส่วนลูกค้าขาประจำนะครับที่ บูชาหรืออุดหนุนตั้งแต่สองรายการถึงสามรายการขึ้นไปเป็นลูกค้าเก่าแล้วนะครับถือเป็นลูกค้าเก่าเลยนะครับผมก็จะได้ลดเปอร์เซ็นต์อัตโนมัติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยอัตโนมัติทันทีเช่นกันนะครับผมเพราะฉะนั้นลูกค้าทั่วไปลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับลูกค้าประจำจะได้ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยอัตโนมัตินะครับผม โปรโมชั่นนี้จะหมดเขตเดือนนี้เท่านั้นนะครับผมก็คือสิ้นสุดเดือนธันวาคมวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม นะครับปีสองห้าหกหกนี้เท่านั้นนะครับผมโอเคเรียนมาเพื่อทราบนะครับผมและก็ประชาสัมพันธ์อีกนิดนึงว่าอยากจะดูว่ามีพระอะไรอยู่ในช่องแบ่งเก็บหน้าเก็บหน้าใช้หน้าแขวนคอหน้าอาราธนาไหมอะไรเงี้ยนะครับผมให้ท่านพิมพ์คำว่านะครับเปิดเข้าไปใน YouTube ก่อนนะครับผมนะครับเปิดใน YouTube แล้วพิมพ์คำว่าแบ่งกันเก็บนะครับผมรายการต่างๆก็จะปรากฏขึ้นมาให้เห็นนะครับผมและท่านต้องการเก็บองค์ไหนต้องการอยากได้องค์ไหนก็ฟังคลิปให้จบนะครับครบถ้วนจะได้เข้าใจตรงกันนะครับจะได้ไม่มีปัญหาใดๆนะครับผมนะครับ จากนั้นถ้าท่านชอบปุ๊บต้องการเช่าต้องการบูชานะครับผมต้องการซื้อพูดง่ายนะครับผมเชื่อมือเชื่อใจก็กดเลยครับนะครับ ก็คือหมายถึงว่ากดแคปหน้าจอไว้แคปหน้าจอแล้วส่งมาครับที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับผมแอดไลน์ก่อนเนาะแล้วก็ส่งมาครับที่ ไอ ดี ไลน์ หรือว่าเข้าไปเลยที่ ไอ ดี ไลน์ หมายเลข ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด แปด หก เก้า ห้า แปด นะครับ ย้ำ ไอ ดี ไลน์ หมายเลข ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด แปด หก เก้า ห้า แปด เบอร์นี้ไลน์นี้ขออนุญาตเฉพาะท่านที่พร้อมเช่าบูชาพร้อมโอนและต้องเชื่อมือเชื่อใจเท่านั้นนะครับผมอย่าส่งพระอะไรมาให้ดูนะครับผมนะครับโอเคเป็นเข้าใจเนาะก็แคปหน้าจอครับนะครับแล้วก็ส่งมาครับในพระที่ท่านต้องการเช่าบูชาพร้อมเช่าพร้อมโอนและต้องเชื่อมือเชื่อใจนะครับก็แคปหน้าจอเสร็จแล้วก็ส่งมาที่ ไอ ดี ไลน์ นี้นะครับ ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด แปด หก เก้า ห้า แปด โอเคนะครับผม ไม่มีเก็บปลายทางนะครับผมแล้วก็ ส่งทาง EMS อย่างเดียวนะครับผมนะครับ ลูกค้าเก่าลูกค้าประจำหรือ เอฟ ซี จะทราบดีนะครับผมลูกค้าใหม่ก็เรียนมาเพื่อทราบนะครับผม ไม่จำเป็นจะไม่รับโทรศัพท์เพราะส่วนใหญ่ไม่ว่างนะครับผมต้องกราบขออภัยนะครับผมขอ อ่าท่าน ต้องการเช่าบูชาก็แค่แคปหน้าจอแล้วก็แสดงเจตจำนงเข้ามาแล้วก็จะส่งเลขที่บัญชีแล้วก็จะส่งให้ภายในวันเดียวนะครับอยู่ไม่ไกลมากก็วันเดียวถึงสองวันสูงสุดนะครับรับผิดชอบการส่ง มืออ่าพระถึงมือท่านแน่นอนนะครับผมภายในวันเดียวหรือสองวันสูงสุดนะครับผมเป็นอันเข้าใจนะครับผมนะครับไม่มีเก็บปลายทางด้วยนะครับผมโอเคนะครับผมนะครับ อ่ะมาครับมา มาเข้ารายละเอียดองค์นี้กันนะครับผมผมเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยไม่เคยเห็น นะครับแล้วก็ เฮ้ยงงมีด้วยเหรอแต่มีครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้เป็นพระของหลวงปู่นาคแห่งวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ ผมขยายอ่าพลิกด้านหลังให้ดูก่อน นี่ครับ เคยเห็นไหมครับนะครับหลายท่านผมเชื่อว่าไม่เคยเห็นแล้วก็ไม่เคยเจอนะครับผมเองยังมีองค์เดียวเลยที่ที่ผมบอกว่าที่ผมบอกว่าว่าว่าจะไม่ลงนะว่าจะเก็บไว้ก่อนนะเพราะกลัวเดี๋ยวอนาคตมันจะแพงไงอนาคตพระองค์นี้จะแพง องค์นี้เสียดายอย่างเดียวตรงนี้กระเทาะบิ่นไปนิดเดียวแต่ราคา ยังยังเต็มเพราะอะไรเพราะมันหายากพิมพ์นี้หายากมากส่วนใหญ่เราจะเจอนะที่เราเห็นจะเจอทั่วๆไปนะครับผมนะครับเราจะเจอพิมพ์แขนกว้างนะครับแขนแขนกว้างฐานแซมแขนกว้างแขนกว้างเออ แล้วก็พิมพ์เกศทะลุซุ้มแล้วก็พิมพ์ซุ้มกอใหญ่ แล้วก็ พิมพ์อกคุด มีหรือเปล่าอกคุดไม่มีอกคุดไม่มีอกคุดไม่มีไม่ไม่ไม่เคยเจออกคุดก็ไม่เคยเจอนะครับเราจะเจอกันอย่างกว้างๆเนี่ยก็มีแค่พิมพ์แขนกว้าง แล้วก็พิมพ์เกศทะลุซุ้มนะครับแล้วก็พิมพ์ซุ้มกอ นะครับซึ่งพิมพ์เหล่านี้มีทั้งหลังเรียบอย่างเช่นซุ้มกอใหญ่เนี่ยจะมีทั้งหลังเรียบนะครับและหลังตราโล่หรือตาแผ่นดินแบบนี้นะครับผมโอเค ทีนี้ พระชุดนี้ผมเคยเรียนไปแล้วว่ามีสามโซนเท่าที่จัดจัดมาก็คือมีโซนแก่ผง นะครับแก่อมน้ำมันแล้วก็แก่ปูนเปลือกหอยนะครับส่วนองค์นี้แน่นอนครับแก่ผงครับองค์นี้แก่ผงเลยนะครับผมแล้วสะอาดตามากผมบอกให้เลยสะอาดตามาก เพียงแต่ว่ามีคราบขึ้นมีคราบตรงนี้ขึ้นก็คือคราบอะไรครับก็คือคราบสีผึ้งหรือว่าคราบการผสมผสานของเนื้อพระแล้วเกิดขึ้นกับอีกหลายคณาจารย์ก็มีนะคล้ายๆว่าสูตรเดียวกันนะครับเวลาการเวลาผ่านไปโดนน้ำหน่อยโดนความชื้นก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับผมซึ่งมันก็ทำให้ดูง่ายมากขึ้นแต่ปัจจุบันเนี่ยผมบอกได้เลยว่าของเก๊เนี่ยเขาทำคราบกันขึ้นมาเยอะมากนะครับแต่คราบเขาจะแปลกคราบเขาจะไม่ออกน้ำตาลคราบเขาจะออกส้มๆหน่อยออกส้มๆซะส่วนใหญ่ นะผมบอกเคล็ดลับไปแล้วนะเออโอเคและองค์นี้ดูดีนะโหตาสวยมากตาคมลักไอ้คมชัดลึกมากๆสวยจริงๆนะครับองค์นี้เดี๋ยวมาดูเนื้อหากันนะครับและองค์นี้ก็ยังมีส่วนผสมผงเก่าวัดระฆังโรยอยู่องค์ในองค์พระนะครับพอให้เห็นปะปลายเป็นเม็ดๆนะครับซึ่งบ่งบอกให้เห็นเลยว่าพระอย่างนี้โอ้โหแท้ดูง่ายสบายตาขึ้นคอสบายใจพูดมาถึงตรงนี้นะครับผมก็จะพูดอะไรท่านก็คงรู้แล้วล่ะนะครับท่านที่เป็น เอฟ ซี หรือว่าเป็นลูกค้าขาประจำก็คงรู้ว่า พูดมาถึงตรงนี้พระอย่างเงี้ยดูง่ายสบายตาขึ้นคอสบายใจใครดูไม่ดีไม่ต้องเอาไปนะครับผมผมพูดไว้หลายคลิปหรือแทบทุกคลิปเลยว่าผมไม่เล่นพระเก๊ ใครดูพระผมเก๊ผ่านแค่นั้นแหละครับง่ายๆง่ายๆครับง่ายๆจริงๆนะครับผม ท่านไม่ซื้อก็ไม่ว่าอะไรนะครับผมซื้อไปเช่าไปแล้วแปลว่าท่านต้องเชื่อมือเชื่อใจผมละนะครับถึงจะซื้อไปได้เข้าเข้าใจนะครับผมอ่าถ้าไม่เชื่อมือไม่เชื่อใจดูแล้วก็ผ่านครับแค่นั้นแหละครับ โอเคเป็นเข้าใจนะครับผมอ่าพระองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่แขนกว้างแล้วดูไอ้ไม่พิมพ์ไม่พิมพ์ใหญ่ ไม่ใช่พิมพ์ใหญ่แขนกว้างเป็นพิมพ์ใหญ่แขนกลมเออเป็นพิมพ์แขนกลมหายากครับมีน้อยมากดูดีๆนะครับจำจำลักษณะให้ดีนะครับนะครับ แล้วตรงนี้มีจุด ตรงนี้ก็ยังมีจุด อีกจุดหนึ่งมั้งถ้าจำไม่ผิดนะแต่ข้อสำคัญเนื้อหามันเนื้อหาสวยอ่ะ สวยแบบแหมจะบอกอยากจะบอกว่าอย่างกับรุ่นปีศูนย์เก้าอย่างกับรุ่นปีสองพันห้าร้อยแต่ไม่ใช่องค์นี้ปีเก้าห้าเหมือนกันนะครับผมซึ่งเป็นหลังตราโล่ทำคราเดียวนะครับเพียงเพียงแต่มีหลายแบบหลายพิมพ์นะครับแต่พิมพ์นี้หายากมากๆผมบอกให้เลยนะครับนะครับเชื่อมือเชื่อใจเอานะครับไม่เชื่อมือไม่เชื่อใจอย่าเช่าอย่าซื้อนะครับเพื่อความสบายใจจะได้ไม่มีปัญหาหลังการขายผมบอกไว้ทุกคลิปว่าผมไม่เล่นพระเก๊อ่ะผมพูดแค่นี้ก็พอเนาะถ้าท่านดูรู้ดูเป็นเล่นเป็นจบครับนะครับเข้าใจจบไม่เข้าใจก็แค่เข้ามาก็ดีใจแล้วครับถ้าท่านเช่าบูชาซื้อไปก็ขอบคุณ แค่นั้นแหละครับนะครับพระอย่างนี้ใครดูเก๊ก็ผ่านเลยครับโอ้ดูง่ายมากนะครับกระทั่งตรงตัวรอยบิ่นเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ เข้ากล้องให้ดูเอางี้ดีกว่านะโอเค ผมเปิดราคาให้ก่อนองค์นี้นะถ้าไม่บิ่นนะผมบอกตรงนะห้าหกพันผมยังไม่อยากขายเลยบอกตรงอย่างน้อยๆต้องมีหกเจ็ดพันขึ้นไปเพราะมันหายากมากๆมีน้อยแถมเป็นเนื้อผงด้วยเป็นเนื้อแก่ผงอ่ะพูดง่ายๆนะครับผมอ่ะองค์นี้พิมพ์ใหญ่แขนกลม ตีเป็นแขนกลมนะนะครับผมนะครับแถมตรงนี้มีจุดดูดีนะครับหายากครับหายากนะครับผมจุดดูเนี่ยดูหนึ่งเนื้อพระแท้ก่อนถ้าเนื้อพระแท้ก็ทีนี้ก็มาหาพิมพ์ลงแค่นั้นเองนะครับผม ในว่านะในว่านะองค์นี้อาจจะแจกกรรมการก็ได้เป็นพิมพ์ใหญ่ พิมพ์ใหญ่ซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยเจอนะครับจะเจอแต่พิมพ์ซุ้มกอองค์ใหญ่ๆองค์นี้มีขนาดความกว้างองค์นี้ไม่ไม่ใหญ่นะองค์นี้จะเท่าเท่าสมเด็จด้วยซ้ำ มีขนาดความกว้างอยู่ สองจุดสาม ถึง สองจุดสี่ เซนติเมตรนะครับผมและความยาวอยู่ที่ สามจุดเจ็ด เซนติเมตร นะครับถัวเฉลี่ยอยู่ที่ สามจุดเจ็ด เซนติเมตรนะครับผมโอเคไปนะเข้าใจเนาะเดี๋ยวผมวัดอีกทีนะครับขออนุญาตขออนุญาตนะครับผมกันพลาดกันพลาด ฮึบ โอเคใช่ครับอยู่ประมาณ สามจุดเจ็ด เซนติเมตรนะครับหายากมากๆมีน้อยมากๆใครที่เล่นผ้าเนื้อผงอะนะส่องแล้วผมว่าวางไม่ลงแล้วชอบผมเชื่อว่าชอบ ดูเหมือนแก่งแข็งแต่โอ้โหส่องแล้วนุ่มเลยนุ่มตามากๆแล้วเดี๋ยวดูตรงที่บินนะครับเขาจะเป็นเนื้อเดียวกันนะเกือบเป็นเนื้อเดียวกันหมดแล้วเผลอๆจะมีแหมถ้าเป็นหลวงปู่ดูเขาเรียกว่าขึ้นพระธาตุคล้ายๆพระธาตุเลยนะครับโอเคองค์นี้เอาไปนะครับเอาได้เอานะเอาไม่ได้ก็ผ่านนะครับผมถ้าไม่บินนะห้าหกพันยังไม่อยากขายเลยองค์นี้เอาไป สามพันเจ็ดร้อย เอา นะครับ หมายระเบียบอย่าบอกว่ากัดฟัน เอาไป สามพันเจ็ดร้อย สามพันเจ็ดร้อย บาทไม่ลดงดต่อเพราะมีโปรโมชั่นอยู่แล้วนะครับผม สามพันเจ็ดร้อย บาทรวมส่ง EMS หรือเคอรี่ให้ด่วนๆนะครับผมขออนุญาตเช่นเคยๆครับขออนุญาตเฉพาะท่านที่พร้อมเช่าบูชาพร้อมโอนนะครับข้อสำคัญต้องเชื่อมือเชื่อใจในช่องแบ่งเก็บครับเชื่อมือเชื่อใจพร้อมเช่าพร้อมโอนก็แคปหน้าจอแล้วส่งมาครับที่ ไอ ดี ไลน์ หมายเลขนะครับ ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด แปด หก เก้า ห้า แปด ย้ำ ไอ ดี ไลน์ หมายเลข ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด แปด หก เก้า ห้า แปด นะครับโอเคเป็นให้เข้าใจเนาะนะครับผมมา เดี๋ยว ผมขยายก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยค่อยส่อง นี่ครับดูนะครับตรงนี้คล้ายมีจุดเม็ดเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วมีรอยตรงนี้อีกแหมอย่างกับเป็นในนี่เลยนะ มหานากาศอะคล้ายๆมหานากาศนะครับนะครับอืม โอเคเนาะ เนี่ยดูดูพระคือเล่นพระเล่นสองอย่างนะส่วนใหญ่เล่นคือเนื้อก่อนเนื้อนำ เนื้อพระแท้ไหมได้อายุไหมถ้าได้อายุพระแท้ก็มาดูพิมพ์นะครับถ้าพิมพ์เฮ้ยไม่มีหาไม่มีหาไม่เจอแต่เนื้อแท้ท่านว่าแท้ไหมแค่นั้นแหละครับก็แปลว่าแท้ครับ อ่า ถ้าพิมพ์ถูกต้องเป๊ะเลยทุกอย่างโอ้โหเป๊ะๆหมดเลยนะครับแต่เนื้อมันดูเหมือนใหม่นะครับเนื้อมันไม่แท้ดูแล้วมันไม่เก่าไม่มือไม่มีความมันไม่มีความแบบ เป็นพระแท้ ต่อให้พิมพ์เป๊ะยังไงก็นั่นแหละครับไม่แท้ครับนั่นนั่นคือไม่แท้อย่างเงี้ยดูง่ายเห็นไหมครับดูโหดูตาโล่ ดูตาแผ่นดินคมชัดลึกแบบนี้คมมากขอบอกนะครับผม เดี๋ยวมาดูไอ้รอยนี้เลยดีกว่านะเดี๋ยวมาดูรอยรอยบิ่นนะครับคือผ้าเก่าเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเวลามีบิ่นมีอะไรเนี่ยนะครับรอยเขาเนี่ยนะครับจะไม่ฟูจะไม่อะไรเนื้อก็จะเป็นเนื้อเดียวกันกับด้านแค่กึ่งกึ่งด้านนอกเห็นไหมครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ขอบอกเลยว่าองค์นี้สวยมาก อืม เนื้อสวยมากๆครับ ไม่รู้ต่อไปเขาจะมาแยกหรือเปล่านะว่าบล็อกเนี่ยอาจจะเป็นบล็อกแพงหรือเปล่าเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยตรงเห็นไหมเห็นไหมเห็นจุดไหมครับคล้ายๆไม้หันกาดเลยอย่างเงี้ย นะครับนี่คือปีเก้าห้านะครับผมไม่ได้ปีสองพันห้าร้อยนะครับผมเพราะว่าหลังตาโล่เนี่ย หลังตาโล่ของหลวงปู่นาคเนี่ยสร้างพร้อมกับสมเด็จเผ่า พิมพ์สมเด็จเผ่านะครับวัดอินเนี่ยสร้างในคาเดียวกันในปีเดียวกัน แหมยิ่งมีคราบอย่างนี้แล้วยิ่งดูง่ายเลยพระเขาดูง่ายสบายตาเลย เนาะ ดูง่ายสบายตาขึ้นคอสบายใจ ข้อสำคัญพิมพ์นี้โอ้โหเจอยาก พบน้อยมากขนาดผมเก็บมาตั้งนานผมยังมีแค่องค์เดียว นะครับดูแขนกว้างผมมีหลายองค์เห็นไหมครับแต่พิมพ์เนี้ยมีองค์เดียว เปิดให้ราคานี้นี่ราคาแบบโอ้โหแบบกัดฟันเปิด สามพันเจ็ดร้อย ยังได้ลดอีกนะอืม นะครับ อืม โอเคเนาะ หายากครับพิมพ์นี้บอกตรงแหมเป็นคล้ายๆเป็นรูปหัวใจเลย โอเคเนาะใครได้ไปส่องอ่ะ เมื่อกี้มันมีอยู่จุดหนึ่งเดี๋ยวขออนุญาตนะครับผม เดี๋ยวผมจะส่องเนี่ยเนี่ยเนี่ยให้ดูจุดตรงนี้ นี่นี่นี่เห็นเม็ดเห็นเม็ดวัดระฆังไหมครับนี่นี่นี่เห็นเศษผงวัดระฆังนี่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  นี่นี่นี่เศษผงวัดระฆังอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับยังมีอีกหลายจุดนะทีนี้แหมไม่อยากส่องนานเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันมืดเดี๋ยวมัน เวลามันจะกินไปเยอะ เดี๋ยวเผื่อจะลงได้อีกคลิปเนี่ยถ้าลงได้นะเห็นไหมครับเป็นเม็ดเลยเนี่ยเดี๋ยวดูนะครับเป็นเม็ดเลยอ่ะ เอาไปส่องดูนะเนี่ยจะเห็นเลยเนี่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 ยผงวัดระฆังเก่า น่าซื้อครับน่าเก็บครับผมบอกได้เลยใครไม่เอานะบอกตรงเห็นบินบินอย่างนี้นะเดี๋ยวปีหน้าก็คือเดือนปลายเดือนมกราเนี่ยครับจาก สามพันเจ็ดร้อย นะองค์นี้อาจจะเป็น ห้าพัน เลยนะนะครับต้องเรียนมาเพื่อทราบก่อนนะครับอ่ะโอเคเอาได้รีบเอานะแม่ของหวงด้วยนะ หายากพิมพ์นี้หายากครับไม่ค่อยได้เจอเลยถ้าท่านไปส่องดูอ่ะอันดับแรกเลยเนื้อพระแท้ก่อนละนะครับนะครับพิมพ์หายากครับก็แปลว่าพิมพ์นี้หายากมากลองหาดูก่อนได้ครับถ้าไม่มีรีบๆมาเอานะเดี๋ยวเดือนหน้าถ้ายังอยู่เนี่ยองค์นี้ ห้าพัน นะ โอเคนะครับผมคลิปนี้แค่นี้ก่อนเนาะสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะ